B13S นะคะ เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ สามารถกำจัดคราบไขมันคราบโปรตีนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็สลายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไร้สี ไร้กลิ่น ไร้ฟอง สามารถผสมน้ำได้ถึง 60 เท่าเลยทีเดียวค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันดีกว่านะคะ 1 เรามีขวดผสม 2 เรามีถ้วยตวง 3 เรามีตัวน้ำยา B13S นะคะ วิธีการง่ายมากจะผสมอย่างไรที่ได้ 60 เท่า ง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมก็สามารถเติมน้ำไปได้เต็มขวดเลย ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ถ้วยตวงมีให้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เทน้ำยา B13S ลงไปที่ 8 ml ค่ะ 8 ml นะคะ ถ้วยตวงก็จะมีปริมาณบอกไว้ให้นะคะ 8 ml แล้วก็เทลงไปในขวดน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็คือการผสม 1 ต่อ 60 หรือ 60 เท่านั่นเอง เท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคราบที่ฝังแน่น แล้วบางคนกังวลว่าจะทำความสะอาดได้อย่างหมดจดไหม เราสามารถใช้ตัวน้ำยา B13S ได้อย่างเพียวๆ 100% แบบไม่ต้องผสมค่ะ หรือจะผสมในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นก็ไม่มีปัญหาค่ะ ไร้สี ไร้กลิ่น ไร้ฟอง ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดค่ะ ถ้าเราผสมตามปริมาณที่ได้บอกไปนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ขวดน้ำยาทำความสะอาดแบบนี้นะคะ 60 เท่าหรือว่า 1 ต่อ 60 เนี่ยอยู่ที่ 122 ขวด เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกขวดละ 4 บาทนิดๆเองค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือ pH balance กันนะคะ pH balance ของตัวนี้น้ำยา B13S นั้นอยู่ที่ 13.0 ถึง 13.50 ค่ะ แต่เมื่อผสมเป็น 1 ต่อ 60 แล้วนะคะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า pH balance นั้นอยู่ที่ 10.54 ซึ่งถือว่าสามารถกำจัดเชื้อโรคกำจัดเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อโรคที่เรากังวลอยู่ได้ภายใน 1 นาที เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ คุ้มกว่าประหยัดจริงต้อง B13S เลยค่ะ